นี้ยังจำไม่ได้เลยไม่รู้ไปหาใครวะ ไปหาป๊อปปี้ได้แน่นอนจำได้ ป๊อปปี้บอกว่า พี่เก๋ จำอะไรได้บ้างเนี่ย ขอบคุณนะคะย่าบุหลันคุณย่านะคะคุณย่าน้องคุณนะคะ แต่แรกเก๋ก็ไม่รู้หรอกนะว่าย่าบุหลันเนี่ยคือใคร <laughs> มาค่ะมาค่ะเราจะมาทำผัดไส้นะคะผัดไส้ แมวยิ้มย่าบุหลันแมวยิ้มนะคะ เจ้าบังนะคะเจ้าบังขอบคุณ <laughs> อะไรนะมันแหละ <laughs> ขอบคุณนะคะทักทายพูดคุยกันนะคะเดี๋ยว จะ อาจจะไม่ได้มองคอมเมนต์นะ อุ้ยโทรศัพท์เขี่ยไปก็หายไป นี่นะคะ ใส่ก่อนนะคะเดี๋ยวจะ เขาทำกันแบบไหนก็ไม่รู้แต่เมื่อเช้าเก็บไปดูเขาก็อย่างนี้แหละเขาก็เอากระเทียมมาเจียวนะ เจียวพอหอมแล้วก็ใส่หมู <laughs> นะย่า เก๋ต้องไปแอบดูย่าแล้วย่าทำไหม นี่นะคะ เก๋ก็ทำกับข้าวไม่ค่อยเก่งหรอกจริงๆย่า เก๋ก็มาเป็นเอาตอนที่แบบมาทำเริ่มมาทำ YouTube นี่แหละ เริ่มมาทำช่องนี่แหละ เริ่มมาทำช่องก็เริ่มศึกษา อาจารย์อยู่ อาจารย์ทั้งหลายที่อยู่ในนี้แหละ โอ้ยหอมน่ากินเลย หอมกระเทียม กับพริกไทยเนาะ ว่าหมูไม่เยอะก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ทักใครไม่ครบก็ขออภัยด้วยนะคะ จะเป็นคนรุนแรงนิดนึงนะคะคอนเทนต์นะคะคอนเทนต์ ฮัลโหลฮัลโหล my friend มืดอีกแล้วบ้านนี้ นี่ประมาณนี้นะคะแล้วเราก็ใส่ผักไปได้เลยนะคะเพราะว่า เดี๋ยวเราก็ต้องผัดอีกนานนะคะ <laughs> ก็ต้องป้องเป้งไปนิดนึงนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะป้าปุ๊สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เมื่อเช้าเก็บไปดูบ้านป้าปุ๊ เอ๊ ดูหลายคนไงเก๋เลย <laughs> จำไม่ได้ว่าป้าปุ๊ทำไอ้นี่หรือเปล่าหรือไม่ใช่ <laughs> ปอเปี๊ยะเนี่ย หรือว่าบ้านใครอีกคนนึงเนาะหลายคนอยู่เมื่อเช้าไปเจอบ้าน นี่นะคะใส่ผักลงไปเลยนะคะ ไปเจอบ้านป๊อปปี้ไง ใส่ผักไปหมดเลยนะคะ Thank you so much นะคะ ก็ประมาณนี้แหละ จ่าหรือหมู จ่าหรือหมู จ่าหรือหมูก็ดูเอานะคะ นี่ แล้วก็ใส่ผงเครื่องปรุงนะคะทำอะไรคะ ทำปอเปี๊ยะจ้ะ ทำไส้ปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะทอดทอดทอด ไม่ใช่ปอเปี๊ยะสดนะ เก๋ปกติหลานจะทำไส้ไว้ให้ แล้วก็ ให้เก๋หั่น ให้เก๋ทอด แต่วันเนี้ย เนี่ยขอปรุงนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมันไม่อร่อย <laughs> ไม่ค่อยเชื่อมั่นในฝีมือตัวเองเท่าไหร่ ไม่ค่อยเชื่อมั่นในฝีมือตัวเองเท่าไหร่เลย อันนี้จะเป็นน้ำมันหอยนะคะ ก็ปรุงให้มันมีรสนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะมีน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มด้วย ใส่หลายอย่างจะเค็มไหมเนี่ย นิดนึงนะคะ หอมมากเลย เวลาเห็นน้องดาทำนะ ชอบอ่ะ ชอบน้องดาลงไปผัดไปคลุกไปคลุกอยู่ในกระทะอ่ะ ชอบมากเลย นี่ เดี๋ยวรอให้ผักมันสลบสักนิดนึงนะคะ ขอบคุณนะคะ